สมัครม.40 เมื่อช่วงวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม และจ่ายเงินสมทบงวดแรกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ทยอยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วทางเว็บไซต์ประกันสังคม ว่าท่านจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับ ซึ่งท่านที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ท่านก็ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารด้วยหมายเลขบัตรประชาชนของท่าน เพื่อเตรียมรับเงินโอนเข้าบัญชีของท่านนะครับ เงินก็น่าจะโอนช่วงกลางเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป ยังไม่มีการประกาศวันโอนเงินที่ชัดเจนนะครับ แต่คาดว่าน่าจะช่วงประมาณวันที่ 15 กันยายนนี้เป็นต้นไป ก็จะมีการโอนเงินสำหรับม.40 ที่สมัครใหม่ช่วง 4 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็การผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ จะผูกกับบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับ บัญชีของท่านเลือกมา1ธนาคาร และก็ทำการผูกพร้อมเพย์นะครับ ซึ่งการผูกพร้อมเพย์นั้นก็สามารถทำได้ทั้งทางแอปธนาคารในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ผูกเองได้เลย หรือว่าจะไปทำที่ตู้ ATM ก็ได้ ทำทางเว็บไซต์ของธนาคารก็ได้ หรือว่าจะไปทำที่สาขาของธนาคารก็ได้นะครับ ก็สะดวกทางไหนก็ผูกพร้อมเพย์ได้ทางนั้นเลยนะครับ เลือกมา1บัญชีธนาคาร ธนาคารอะไรก็ได้ ส่วนท่านที่ผูกพร้อมเพย์แล้วก่อนหน้านี้กับหมายเลขบัตรโทรศัพท์นะครับ ก็ขอให้ท่านยกเลิกการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ และเปลี่ยนมาผูกพร้อมเพย์ใหม่กับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาม.40 รายใหม่นะครับ ซึ่งก็จะได้เงินเข้าบัญชีประมาณ 15 กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยประมาณนะครับ ยังไม่ 100% แต่ประมาณนี้แหละ ซึ่งก็จะได้รับงวดละ 5,000 บาทนะครับ โดยผู้ที่อยู่ในพื้นที่กลุ่ม 3 จังหวัดแดงเข้มเนี่ยก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา ก็จะได้รับคนละ 2 งวดนะครับ ก็คือ 5,000 บวก 5,000 เท่ากับ 10,000 บาทนะครับ แต่ก็จะได้รับงวดแรกก่อน งวด 2 เดี๋ยวว่ากันในเดือนถัดไป ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ 16 จังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมล่าสุดก็จะได้รับคนละ 1 งวดก็คือ 5,000 บาท อันนี้สำหรับคนที่ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ ก็ผูกพร้อมเพย์รอเงินโอนเข้าบัญชี ส่วนผู้ที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ท่านมั่นใจว่าตัวท่านอยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้มจริง อยู่ในหมวดอาชีพอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบรวมถึงเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่มีลูกจ้างจริงตามที่รัฐบาลเขากำหนดไว้แต่ทำไมฉันไม่ได้รับสิทธิ์ ท่านยังมีโอกาสขอยื่นทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์ได้เพื่อให้ทางประกันสังคมตรวจสอบข้อมูลของท่านใหม่อีกรอบหนึ่ง หากพบว่าท่านเข้าเกณฑ์ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา วิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์ก็คือ ให้ท่านเข้าไป ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าเข้าไป ก๊อปปี้นะครับเขาจะมีแบบฟอร์มยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็ให้ใครดาวน์โหลดมาก็ได้คนหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายเอกสารนะครับนำมาเขียนก็จะมีให้ท่านเขียนข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน ที่อยู่ปัจจุบันที่ติดต่อได้นะครับก็คือท่านก็ต้องอยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้มตามที่รัฐบาลกำหนดไว้นะครับแล้วก็ให้ท่านเซ็นรับรองว่าข้อมูลนั้นเป็นความจริงนะครับก็รับรองว่าท่านนั้นทำงานหรือว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้มจริง แล้วก็ให้แนบหลักฐานสำคัญก็คือสำเนาบัตรประชาชนของท่าน รวมถึงเอกสารที่จะสามารถยืนยันตัวตนได้ว่า ท่านนั้น ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้มจริงนะครับอาจจะเป็น ใบเสร็จนะครับค่าใช้จ่ายในพื้นที่นะครับหรือว่าเป็นรูปถ่ายการทำงานของท่านประมาณนี้นะครับท่านก็แนบไปด้วยกับแบบฟอร์มนะครับซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยก็จะม39 กับม40เนี่ยก็ใช้แบบฟอร์มเดียวกันนะครับท่านก็กรอกข้อมูลและแนบเอกสารให้เรียบร้อยใส่ซองให้มิดชิดนะครับจ่าหน้าซองให้ดีแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านของท่าน ท่านจะส่งไปรษณีย์ไปก็ได้หรือว่าจะไปส่งด้วยตัวเองที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะครับถ้าไปที่สำนักงานเนี่ยเขาก็จะมีกล่องให้ท่านส่งเอกสารเข้าไปในกล่องนะครับก็ไปดูเขาจะเขียนไว้ว่า ส่งแบบฟอร์มยื่นขอทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยา จะให้ดีถ้าไปส่งแล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปเซลฟี่ไว้นิดนึงเป็นหลักฐานด้วยเผื่อในกรณีที่มีข้อผิดพลาดประการใดก็นำรูปถ่ายตรงนี้ไปยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งได้นะครับก็ยื่นทบทวนสิทธิ์ให้เร็วที่สุดนะครับคือตอนนี้ท่านยื่นได้เลยถ้าท่าน ไม่ได้รับสิทธิ์และมั่นใจว่าตัวเองนั้นต้องได้รับสิทธิ์นะครับอยู่ในพื้นที่จริงตกหล่นหรือเปล่าทำไมเพื่อนทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมเพื่อนได้รับสิทธิ์ทำไมฉันไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแบบนี้ท่านก็ไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็ส่งเอกสารไปที่ประกันสังคมนะครับจะส่งไปรษณีย์หรือไปส่งด้วยตัวเองก็ได้ตามที่ท่านสะดวกเลยจากนั้นก็รอฟังผลทางเว็บไซต์ของประกันสังคมและถ้าท่านเข้าเกณฑ์ก็จะได้รับเงินเยียวยาในรอบต่อไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดสำหรับม.40 10 ที่สมัครใหม่นะครับเมื่อช่วง 4 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์และเตรียมรับเงินเยียวยานะครับซึ่งคาดว่าน่าจะโอนให้ตั้งแต่ 15 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ